เอาแค่นี้
ไม่ใช่มันเจือจาง
ไม่เป็นไรผมรับได้
ไม่อีกช็อตนึงช็อตนึง
ผมไม่ถือ
ไม่ใช่น้ำแข็งมันละลายมันไม่มีเหล้าเลย เอามาไหม
เดี๋ยวผมกลับไปกินเองผมไม่ถือคุณพักผมขับรถด่านเยอะ
หน่อย ไม่เอาไปช็อต ช็อต เอาไปช็อต ไม่ใช่ใส่ไปช็อตนึง ไม่ได้เจือจาง เอ้ย เอาติดไปเลยไป
ด่านเยอะโอเคขอบคุณมากแต่ว่าเอาแค่ปอนนี้มาผมมีคิวไง
ไอ้บ้า
ถ้าไม่มีคิวยากลากยาว
ไม่ใช่ด่านที่ไหนมีตอนนี้วะ
นครสวรรค์ไว้ใจไม่ได้
เพอเจอร์
ไม่ใช่เพอเจอร์ผมอยู่มาก่อนจริงๆตำรวจในแม่งสุดยอด
สมัยนี้กับสมัยนั้นมันต่างกัน
มันต่างจริงยอมรับ
เราอย่าไปคิดเยอะ บอกเขาว่า
เดาใจตำรวจตั้งด่าน
เสยยนต์
ก็ตามหาตัวอยู่พอดีเลยใครอยู่ใน
เจ้านายบอกเฮ้ยอย่าไปพูดเดี๋ยวบ้า
ตัวเนี่ย
เดี๋ยวเขาว่าเอา
เอาแค่พอดีพอดีผมต้องมีคิวไปต่อ
โอ้โหพอเดช
กับข้าวไม่ต้องแดกกันแล้วมึงทำมือ
พอเดชไปต่อไอ้ปลานี่แค่นี้ไอ้ ลวกแล้วแดกดิบเถอะ
โอ้โห ยอมรับว่าเหล้าดีเหล้าอร่อยแต่ว่า limit มัน สุดๆ
เขาจะพาไปจัดเด็กซะหน่อยสักสองคน
เอาโควิดให้รอดก่อน
ฮะ
โอ้โหจะไปอ้วก
จะอ้วกทำไมล่ะค่อยๆกินเลย กินใจเย็นค่อยๆค่อยๆ
ผมไม่ได้กินทุกวันไงคือวันนานๆจะกินทีนึง ร่างกายปรับสภาพไม่ทัน
ก็เห็นเรากินไอ้
รู้ว่าเหล้าดีเหล้าอะไรในราคา
เหล้า ไม่ใช่ ก็เห็นแม่ง
ผมกินเหล้าเสือ
กินเหล้าเสือแม่งอยู่ตลอด
เหล้าดอง ใช่
ทำเป็นเอามาเหล้าเสือไหมสักกลมไหม
คือตามสภาพกรรมกรนะเหล้าเสือ 50 บาท
ไม่ สักกลมไหม
ไม่เอา
ทำไม
ที่นี่ไม่มีขาย
หมีเยอะแยะ
ไม่มีให้ตายหาไม่มีเหล้าเสือไม่มี
ถ้าผมหาได้อะ
ไม่มีทาง
ถ้าผมหาได้กินไหม
หาได้ก็คือว่ากินแต่หาไม่ต้องหาแต่ไม่ต้องหา
ฮะ
ผมไม่กินแล้วไม่ไหว
เออเจอ
เหล้าเสือเขาเรียกเสือดำ
มี
คนหมัน
แล้วโซดาด้วย
มีเหรอใช่ผมผสมเมื่อกี้เหมือนนี่เลยกินเหมือนนี่เลย
เดี๋ยวหาให้
สุดๆอร่อยจริงเขาเรียกเหล้ากรรมกรหวานเจี๊ยบอร่อย
วัน ถามจริงแล้วถ่ายไปทำเพื่อ
ถ่ายไว้เพื่อไปเก็บประสบการณ์
เอาไปประจาน
ไม่ใช่อาจารย์นี่แหละถ้าคุณบอก
ไม่ใช่ คือ ไม่ใช่ไอ้ที่ตั้งกล้องเนี่ยทำเพื่ออะไรวะถามจริงฮะ
เรา
ประจานกูอีก
ระวังคำพูดออกมาด้วยเพราะมันจะออกสื่อ
ปิด ปิดได้แล้วไอ
ปิดแล้วนะโอเค
ขี้เกียจ